อันนี้ก็ความสุขอีกอย่างของน้องต้นเขา ชอบเล่นรถตักรถไถ ดูกองดิน ใช่ไหมต้นชอบเล่นรถไถใช่ไหมครับ
เล่น
รถไถข้าวด้วยใช่ไหมรถไถนาด้วยใช่ไหม
ก็ใจนา
รถเกี่ยวข้าวด้วยไหม ตักเยอะไหมเนี่ย โอ้ทำไมตักด้วยแล้วก็ยกรถด้วยลูกฮะ
ได้เลยอ่ะ
ยาลูก โอ้รถไปทิ้งเอารถไปบรรทุกไหนนี่ลูก
นู้บางตรงนั่น
โน่
มาดูตัก เดี๋ยวก็แต่ไปทำทิ้ง
โอ้รถกระบะไปไหนนะนี่
รถไปนี่
โอ้เก่งมาก เอาไปทำอะไรครับรถกระบะ ขนดินไปทำอะไรลูก
จะไปต้ม
นะ
จะไปต้ม
โอ้ เอาไปถมนาหรือเปล่า
ตีนา
โอ้รถไถนา
รถไถนา
โอ้
หลังครับ ตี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  ตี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 
ทำไมมันหลุดอย่างนั้นน่ะ ใครทำครับใครทำหลุด ใครทำ
มา
โอ้แล้วมันจะประกอบกลับได้ไหม มันใส่คืนได้ไหม ให้ปู่ทำให้ไหม เอาไหมให้ปู่ทำให้ไหม
เข้า หยิบเข้า หยิบเข้า มาจาก เกี่ยวข้าว
รถเกี่ยวข้าว
เข้านา
ปีนี้ได้ข้าวเยอะไหม
ข้าวเยอะ
เยอะ
นะ มิน ตับปุตี เอว ดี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 
ไหนรถโก้อยู่ไหน
รถโก้
รถโก้อยู่ไหน
รถที่ไหน
รถโก้อยู่ไหน
รถโก้นั่น ย่า
<laughs> เออรถย่ามอเตอร์ไซค์ย่าอยู่นี่
มอเตอร์ไซค์ย่า
เออ
มอเตอร์ไซค์
ต้นผู้มีความสุข ทุกวันทุกเวลากับการใช้ชีวิตเป็นเด็ก
จะมาเอาด้ามมัน อันนี้เคาะก็ได้ต้องไปเอาค้อนปอน อันนี้มันตามโคตรแรง มันกระโยกคือเก่าล่ะต้นลบลบ ลบลบ
ต้นเขารู้เรื่องนะพูดอะไรนี่เขารู้อยู่ ใช้ได้ ต้นมาหาปู่ไหม หามาม่าไหม ไปหามาม่ากัน ไปเดี๋ยวมาม่าจะไปบ้านดงแล้ว
ไปต่อกันยาวๆเลยเด้อพี่น้อง
ไปไหม รถไถคันโปรด เขาถามว่าพร้อมไหมต้น
One, two, one, two, three, let's go.
อะไรครับ
อะไรอ่ะ
หอย